จะบอกว่าคำถามข้อนี้เป็นคำถามสุดคลาสสิกที่กระทั่งเด็กม.ปลายหลายๆคนยังสับสน ก็คือโยนเหรียญหนึ่งเหรียญสองครั้ง กับสองเหรียญเหรียญละหนึ่งครั้ง ถามว่ามันให้ผลเหมือนกันหรือไม่ วันนี้ขอเฉลยหนึ่งเหรียญสองครั้งนะครับหนึ่งเหรียญสองครั้งกับสองเหรียญเหรียญละหนึ่งครั้ง วันนี้มาให้เฉลยนะ เด็กๆคิดยังไงพิมพ์ตอบข้างล่างด้วยคำตอบคือเหมือนกันครับ เหมือนกันสองอันเนี้ยเหมือนกัน เหมือนกันนะครับ ผลลัพธ์ที่มันได้คืออะไรบ้างก็คือหัวหัว นะ หัวหัว หัวก้อย ก้อยหัว และก้อยก้อย หรือบางคนบอกว่าขอตีเป็นอย่างนี้ได้ไหมหัว ถ้าอันแรกออกหัว อันแรกออกหัวก้อย อันที่สองก็อาจจะออกหัวหรือก้อยก็ได้ อันที่สองก็อาจจะออกหัวหรือก้อยก็ได้ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์สุดท้ายมันก็คือหัวหัวหัวก้อยก้อยหัวแล้วก็ก้อยก้อย สุดท้ายมันเหมือนกันเป๊ะ ไม่ว่าจะหนึ่งเหรียญสองครั้ง หรือสองเหรียญเหรียญละหนึ่งครั้ง สุดท้ายให้ผลลัพธ์เดียวกัน โอเคนะ แถมอีกนิดนึง ลูกเต๋าหนึ่งลูกสองครั้งกับสองลูก ลูกละหนึ่งครั้งเหมือนกันหรือเปล่า ถ้าหนูเข้าใจข้อนี้ข้อเหรียญลูกเต๋าหนูต้องตอบได้ว่ามันเหมือนกันครับ